สวัสดีครับ ผมจาก Ford รันตามใจนะครับผม วันนี้จะมารีวิวอธิบายรถตัว XLT เกียร์ออโต้ราคาตัวนี้นะครับผมจะเป็นราคาอยู่ที่ 899,000 นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมจัดให้ลูกค้า 2 โปรโมชั่น อยู่ในรถคันเดียวก็คือเป็นดอกเบี้ย 0%กับแต่งให้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟลายมัดแต่งเรียบหรูและดูดีนะครับผมจะมีไฟ Daytime Running Light นะฮะให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีล้อแม็ก 18 นิ้วลายดอกไม้เป็นยางออฟโรดนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะเป็นลายโคลนสาดนะฮะ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์พิมพ์คำว่าลายนินจา เพราะว่าลูกค้ารายนี้เป็นชาวต่างชาติเป็นชาวญี่ปุ่น เขาต้องการ DNA ที่บอกความเป็นตัวเขาครับผม ลูกค้าสามารถเลือกลายเลือกชุดแต่งได้นะครับผม ลูกค้าสามารถเข้าไปดูเพจผมได้นะครับ ชื่อเพจ Ford รันตามใจนะครับผม หรือจะทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่น หรือชุดแต่งได้ ตามเบอร์โทรผม 081-362-4872 นะครับ หรือ ID Line ผมนะฮะ runrock 2556 runrock lock 2556 นะครับผม ขอบคุณครับ